Ask for a trick.
มา จะทดลองได้ไงว่ามันเสียงมันจะนี่แบบแพ้ชนะไม่เป็นไร เราจะทดลองว่าเสียง Discord มันจะเข้าวิดีโอไหม เวลา
ไม่เคยชนะอยู่
ยังไงก็ได้มันพี่หมีไม่ได้แบบไอ้นี่ไงซีเรียสขนาดนั้น
พี่หมี
ถ้าชนะก็ดีไม่ชนะก็ไม่เป็นไรได้
ที่ผมไม่ได้
นะก็ยัดเนี่ยมึงเล่นยังไงวะไอ้พี่
เหรียญ ได้เหรียญได้เหรียญ ก็ได้เหรียญไง
ไปชมวิดีโอต้องพอ
เฮ้ย
ถ่ายอีกเครื่องนึงอยู่โทษครับโทษ เพลินไปนิดนึง
ไม่วาร์ปมาฟาร์มแร่ได้อยู่
เมื่อกี้แต่เมื่อกี้ผมลืมกดจริงขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้คุณปลอมหรือเปล่า
หาห้องรันน้อย
ตึ๊ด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  มูจิดะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ใช่เหรอ โอ้ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่พี่ปอมหรอ
โบสกิ
ตอนนั้นเขาเลิกแล้ว
นีซามะ นีโอซามูไรซามูไร
นีโอ
โบ
ซามูไร
เจอโบย
นีโอซามูไรโบสกิ
โบอีเดี๋ยวมึงเจอโบย
ชื่ออะไรเนี่ย
ภาษาผม ญี่ปุ่นไงญี่ปุ่น
เจแปนิสเลย
MG42.
เจปันนี้
Panzer Grenadiers enlisted.
โอทีเดี๋ยวมึงเจอโบย
ยังฟันเลยครับ
ชื่อโคตรตลกเลยอะ
663
เก๋จะโบ
มันชื่อคนในเกม
ย
1 2 3 ลาก
We advance into an enemy sector.
หก
เนี่ย
ได้
กล้องเริ่มร้อนแล้วเนี่ยอยู่ดีกล้องก็ร้อน เห็นไหม
อย่าลืมตรงนี้นะ อย่าลืมนะ
ไม่เดี๋ยวพี่หมีไปยึดเอง
Now we have a
พี่หมีไอ้นี่ก่อนไง
เพราะอย่าลืมนะ
GRW34.
ชื่อมึงนี่หาเลย
อย่าลืม
พี่หมีจะต้องเอาทหารไปกองหน้าก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันมาลาม
ก็บอก
มันจะมาลามจุดทุกจุดแล้ว ตั้งป้อมดีไหม
อย่าลืมก็พอ ป้อมไม่ต้องสร้างหรอกพี่มันโดนรื้อง่ายวะ
เลยครับ
เดี๋ยวด่วน อาจจะมาเฝ้าจุดน้ำมันไว้ไง
แม่ง
รอไอ้นั่นประกบไว้เป็นแซนด์วิชใช่ไหม
แต่ไม่พอ
เอาก็ประกบข้างไง
แต่แซนด์วิช
มาสโมกอีกจุดหนึ่งมันก็โดนอีกจุดหนึ่งโดนแซนด์วิช
โอ้ โห
นี่โดนยิงแล้วมันยิงแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเว้ย
ไม่
ดูที่จะทำเอง
ป้อมไม่ทำไม่ขึ้นอยู่แถวนี้
หลังคารั่วเลย
มันมาแล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ย เฮ้ยทำไมสู้มันไม่ได้วะ เกิดอะไรขึ้นอะ อะไรกัน
ไป
ผมสู้มันไม่ได้ได้ไงอะหรือเวลไม่ถึง หรือว่าเขามีบวกเวล
คือ MG42
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่หมีไม่ได้หมายถึง MG42 มันมา MG อ่ะ
ข้างล่างตายหมด ข้างล่างตายหมดเลยข้างล่างตายหมด
นี่อ่ะลองอยากลอง อยากรู้อยากเห็นเหรอ มาดิ อยากรู้อยากเห็นอยากรู้เหรอมานี่
ไอ้ตอนที่ลงบ้านโอ้
<laughs> ยิงไส้แตกนะโดนซะ ไปสิคุณโค้กโถเอ้ย
แล้ว
โค้ก ปืนโค้กไง
ข้างล่างตาย
โอ้เออ
โอ้โหเน็ตอะไรเนี่ยเน็ตทูตายแล้วปิง800
เกมกะโหลก
ไม่มันไม่ได้เกมผมแล้ว
เกมกะโหลก
ไม่ใช่เกมผมอะ ห่วยเนี่ย
จีนนี่แหละ
มือถืออะไรเนี่ยบอกอย่าซื้อมาเนี่ยบังคับไม่อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยมันไว้ใช้กล้อง เดี๋ยวเริ่มแหลกแล้ว ปรับให้เป็นระดับสูงพอ ไม่สูงมาก ให้มันลื่นหน่อยอะ แหว่งเลย
เอ๊ะทำไมมันลงมาลุมผมวะพี่หมี
เดี๋ยวพี่ผมช่วย ทนไว้ อยู่โซโล่คุก ระเบิดมาแล้ว
ตายแล้วแหละ
พี่หมีห้ามวนครับอะ มันวาร์ปจริงๆนะเว้ยพี่หมีไม่ได้โกหกนะ
โอ้
เดี๋ยวแกมาดูคลิปได้เลย มันวาร์ปจริง
ข้างบนให้อยู่ ข้างบนให้อยู่ข้างบนให้อยู่ก็มอง ข้างล่างเต็มเลย
แต่มันก็ไม่ได้เล่นแล้วพวกเนี้ย โดนมาเลยเนี่ยทหาร
ข้างล่างไม่ใส่ เลย
ฉันจะโกหกทำไมอ่ะ
ดูของ
มันพูดความจริงเท่านั้นแหละมันจะไม่ได้เล่นจริงๆ
ของประกอบ
เรือสามผู้เรานี่วิ่งแล้ววิ่งแล้วอะไรอะไรอะไร อะไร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  อะไรตลกเหรอ มาแล้วมึง วอชิมเยเกอร์ผม เฮ้ย
ที่แล้วของเข้าไปออก ของที่มันมีอยู่แล้วต้องมา หวยเอ้ย หลอดแหละ
เฮ้ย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 ไฟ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 เว้ยเฮ้ยไฟ ไฟเหรอ่ะ
Points are less than 300.
แปะระเบิดไปดิไฟไอ้สัตว์ไฟเหรอไปแล้ว
เยอะ ข้างล่างยังทิ้งให้
Lost the stronghold.
สวยสวย สวยท่าน
เปิดให้
เปิดมาเลยเปิดมาเลย อันมันที่รัก เบิกใครอ่ะ
ดีนะหนึ่งรอด มันของมัน เดี๋ยวมีตาเลย
พี่หมียิงอย่างแรงอ่ะยิงแป๊บเดียวมันจะตายแล้วนี่ แต่มันมีปืนไฟสนับสนุนน่ะวิ่งก่อน
ที่ดูพี่อย่างนี้เลย
เดี๋ยวช่วยเอา อย่าโดนลั่นตั้งนะครับพี่
We are losing. No problem, Commander.
มาแล้วมาแล้วสตุกผมมาแล้ว
Arrive soon.
สตุกสุดหล่อ
Vehicle arrived.
ล้อหล่อสตุกสุดหล่อ
เราเป็น
<laughs> สตุก
ลูกลูก
มาแล้วรถสตุกผมมาแล้ว
ลูกหก เรามันเป็นการลูกหกนะพี่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่หมีมาแล้ว
We are losing a
ฉันมาพร้อมกับสตุกสุดหล่อ
ตอนนี้ ผมเรียกว่าถังมากกว่าคนเข้าสู้ไม่ได้
รถถังมันนะ เดี๋ยวมันเจอเลยใครใหญ่กว่า
เออ
มันยังไม่เคยเจอของใหญ่ไง
ผมเยอะ ว่า
เนี่ยของใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ยของใหญ่อย่างเงี้ย ของใหญ่อ่ะ เนี่ยของใหญ่อย่างเงี้ยของใหญ่อย่างเงี้ย เจอของใหญ่ เร็วดิอย่าอู้งานอย่าอู้งาน ขึ้นไป หายไปถังเนี่ย โอ้ยอยากขึ้นมายิงข้าววะ
แต่ ยิงมันยิงมันเข้าแล้วรถพี่ยิงเข้านะ
มึงอยากรู้มันยิงข้าวเปล่า ยิงข้าวเปล่า ข้าวไม่เป็นไร
เข้าบอกแล้วบอกแล้ว
มันหาลาบแม่งเลย สาอู้เรา อู้ ยอมแล้วเอาให้ตาย เอาให้ตายพี่ยักษ์
นะ
ยิงดักแม่งเลยอะ
เอาเลย
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ยอมได้แล้ว ยอมให้พี่หมีเหอะ
มี
สุดยอดโอเค เรียบร้อยขอบคุณมากครับคุณควีนแมวขาวที่น่ารักของพี่หมี นะจ๊ะ
แล้วชมพูจ้า แล้วชมพู อย่าได้เชื่อกันสิจ้า
เรียบร้อยมาพี่หมีจะไปนี่ละเขาเรียกอะไรนะ
อาทิตย์
ทดลองไปดูภาพโอเคสวยมาก
อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ